สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะท่านได้แจ้งแนวทางปฏิบัติตรวจราชการในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและการติดตามผลการดำเนินงานของข้าราชการจะต้องมีความเรียบง่ายกระชับตรงประเด็นงดแผ่นป้ายในการต้อนรับเพื่อลดภาระสถานศึกษาและหน่วยงานค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าเนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะยังคงมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อเป็นการลดภาระสถานศึกษาและหน่วยงานจึงได้มีการลงนามในบันทึกข้อความแจ้งแนวปฏิบัติในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและการติดตามผลการดำเนินงานของข้าราชการไปยังปลัดกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการสภาการศึกษาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและหน่วยงานในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ โดยขอให้ส่วนราชการดำเนินการตามแนวปฏิบัติในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของผู้บริหารระดับสูงดังนี้ 1. ดำเนินการตรวจเยี่ยมโดยให้มีผลกระทบต่อการเรียนการสอนน้อยที่สุด 2. การลงพื้นที่ต้องไม่เป็นภาระของหน่วยงานในการต้อนรับ 3. การต้อนรับให้ดำเนินการโดยประหยัดเท่าที่จำเป็นและเรียบง่าย 4. งดแผ่นป้ายในการต้อนรับ 5. การรายงานข้อมูลการนำเสนอข้อมูลให้กระชับและตรงประเด็นและ 6. ไม่ควรจัดให้มีของฝากหรือของที่ระลึกหากมีนะคะควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากสถานศึกษาอันแสดงถึงความภาคภูมิใจในการนำเสนอผลงานของนักเรียนนักศึกษาค่ะ อย่างไรก็ตามการลงพื้นที่ของผู้บริหารระดับต่างๆเพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามนโยบายในพื้นที่ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ค่ะ แต่เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันยังคงมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมไปถึงความไม่สะดวกในการเดินทางและสถานศึกษาตลอดจนหน่วยงานต่างๆก็มีภาระงานมากอยู่แล้ว ดังนั้นจึงควรเห็นให้แนวปฏิบัติในการตรวจเยี่ยมนี้เป็นการลดภาระสถานศึกษาและหน่วยงานจึงขอให้ส่วนราชการที่จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมได้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของผู้บริหารระดับสูงอย่างเคร่งครัด